สี่ราศีถึงคราวหมดเคราะห์ชีวิตจะรุ่งสุดปังไม่พังเหมือนแต่ก่อนอยู่ดีๆก็มีเงินใช้หนี้ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีต่อไปนี้ทั้งเจองานหนักงานเหนื่อยไม่มีคนเข้าใจการเงินก็ย่ำแย่แต่นับจากนี้เป็นต้นไปดูเหมือนจะโชคชะตาฟ้าเปิดความโชคดีจะกลับมาเข้าข้างราศีต่อไปนี้แล้วบ้างชีวิตจะรุ่งสุดปังไม่พังเหมือนแต่ก่อนมีเงินใช้หนี้สักทีได้แก่ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรการงานจากที่เคยหนักสาหัสมาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่เดือนที่แล้วก็เพียงแค่บททดสอบของชีวิตเท่านั้นเพราะว่านับต่อจากนี้มันจะกลับมาดีแบบที่เราก็คาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นตั้งใจมุ่งมั่นเช่นเดิมอย่ายอมแพ้แถมในช่วงนี้ก็มีเรื่องโชคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีเกณฑ์ได้โชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือการลงทุนจะระวังก็เรื่องของความรักที่อาจมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยอย่าใจร้อนเป็นดีที่สุด ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมชาวราศีเมถุนชีวิตหนักหนามานานเกินไปแล้วในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีเมถุนจะดวงดีมากจะหยิบจะจับอะไรก็ประสบความสำเร็จหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีขึ้นแต่มันก็ผ่านแล้วด้านการเงินก็ปังแบบไร้ที่ติมีใช้ไม่ขาดมือหลังจากที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยคล่องตัวนักจะระวังก็ต้องเรื่องของอุบัติเหตุเนื่องจากมีเกณฑ์เดินทางไกลส่วนเรื่องใจยังไงตอนนี้ก็ว่างเปล่า ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนชาวราศีตุลแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเป็นคนมีฝีมืออยู่แล้วแต่ว่าทำอะไรก็ไม่มีใครเห็นแถมภาระงานยังมาตกอยู่ที่คุณคนเดียวหลังจากนี้ดวงชะตาฟ้าจะเปิดทางให้กับชาวราศีตุลเพราะความรับผิดชอบและขยันขันแข็งจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หน้าที่การงานรุ่งโรจน์แถมเรื่องการเงินก็มีรายได้เข้ามาหลายทางแต่อย่าเผลอใช้จนมือเติบไม่เช่นนั้นจะไม่เหลืออะไรส่วนด้านสุขภาพนั้นยอดเยี่ยมไม่มีปัญหาอะไร ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมชาวราศีธนูหลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเอาใจช่วยอย่างหนักสำหรับชาวราศีธนูเพราะโดนหนักเหลือเกิน การงานการเงินไม่ค่อยดีอย่างมาก เรียกว่าดวงตกแบบสุดๆ แต่ต่อจากนี้จะทำอะไรก็ได้ดีแน่นอน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ดวงดีเรื่องการงาน รวมถึงมีโอกาสหยิบงานใหญ่ เงินใหญ่ มีกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลืออยู่ตลอด คนเรามีขึ้นย่อมมีหลงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอย่าหลงระเริงมากจนเกินไป หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ